หมดไปแล้ว 2 รุ่นนะครับสำหรับ BYD Seal Premium และตัว Performance ส่วน BYD ตัว M6 สต็อกเหลือน้อย ตัว Atto 3 Premium สต็อกเหลือน้อย และ Denza 2 ตัวเลยนะ ทั้ง 2 ตัวนี้ก็สต็อกเหลือน้อย แต่หมดแล้วไป2รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่ตัดสินใจได้เลยนะครับ นี่ฮะเพราะว่ารถเนี่ยอยู่ภายใต้โครงการ EV 3.0 นะ ซึ่งสิ้นปีนี้ก็จะยกเลิกแล้ว สิ้นสุดมาตรการการสนับสนุนคือเงินก็จะหายไปเงินสนับสนุนเนี่ยก็จะไม่ได้คืนและไม่มีรัฐมันสนับสนุน 150,000 บาท บวกกับภาษีสรรพสามิตนะครับ อีก 6%เพราะฉะนั้นโดยทฤษฎีราคารถจะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้คือเจ้าตัว BYD Dolphin และตัว Atto 3 นะครับ หมดแล้วนะหมดแล้ว หมดไปแล้วสำหรับเจ้าตัว Seal 2 รุ่น